ขอบคุณค่ะพี่ฝน
อืมขอบคุณค่ะ
อืม อืมขอบคุณค่ะพี่ฝนพี่ฝนทำแตงโมให้
วันนี้หนูจะกินแกงขี้
อืม
ขี้เหล็กใช่เหรอ หนูลืม
อืม
ชื่อมัน
ใช่แหละค่ะ curry bitter gourd bitter gourd curry bitter
Curry Bitter
gourd
Ground
อืม bitter bitter เป็นกาวเลย
แต่ว่าอันนี้หนูไม่รู้ว่ามัน bitter หนูไม่รู้ว่ามันขม
อ่าอันนี้ที่ที่มันไม่ขมมากเพราะว่ายาย เก็บที่สวนแล้วยายก็ต้ม ต้มให้ความขมมันออกเสร็จเรียบร้อยให้อืม
โอ้โอเค
โอเค อืม เพื่อ จะได้เอามาทำอาหารให้หนูนากิน เพราะยายบอกว่าหนูนาชอบกินแกงขี้เหล็กมาก
อืม
อืม
ใช่ขอบคุณค่ะยาย
กินคำใหญ่ๆหนูรู้จักใช่ไหมคะต้นขี้เหล็ก
อื
อืมเดี๋ยวครั้งต่อไปแม่พาหนูไปเก็บ
ม โอเคค่ะ
เอาส้อมเลยเนี่ยลูกเอาส้อมเอาส้อมแบบนี้ค่ะตักกินอย่างนี้เลยค่ะลูกโอ้ย แล้วก็มันมีใบอันนี้ด้วยนะน้องหนูนา มีใบผงชูรสอ่ะ
ใช่หนูชอบกิน
เอากินดูสิใบผงชูรสเป็นไงบ้าง
มันมีตัวอะไรไหม
ไม่มีค่ะมันตายหมดแล้วค่ะลูก มันถึงน้ำหอนมันก็มักกินแรงหมดแล้ว บ้านยายผักปลอดสารเด้อ
ฮะ
บ้านยายผักปลอดสารพิษ ปลอดสารพิษ เอาถั่ว ถั่วพลูคำหนึ่ง
อร่อยอร่อยอยู่
ไม่เชื่อก็ลองดูใช่ไหม
อืม
ไหนพูดสิเอาชัดๆไม่เชื่อก็ลองไม่เชื่อก็ลองดู
ไม่ชอบก็ลองดู
อืม ว่ามันจะอร่อยขนาดไหน
โอ้อร่อย โอ้อร่อย
ชอบเหรอคะ
ไม่ชอบ
อืม
ไม่ชอบ I love it ไม่ชอบ
นั่นแหละใบผงชูรสกินเลย
หนูไม่ชอบก้างมัน
อ่ะจ้ะ มันอ่อนนั่นน่ะมันไม่ได้แก่ดิ
แกะ เกียพด ตอนกินแกงขี้เหล็กเสร็จแล้วเราก็ต้องกินผลไม้ เปรี้ยว
หมดไม่ได้
อืม มันที่ขายอ่ะ
ยังไม่หมด เอาใส่อันนี้กิน
เธอที่ยังไม่ได้ซื้อไปแล้วเธอต้องซื้อนะมันอร่อยแซ่บมากเลย จริงๆเชื่อฉันดิ ใส่ตีซอสนั้น แล้วกันอันนี้ด้วย เอาบิด
เอา
เออค่ะคุณค่ะ
โอ้ยเครื่องบิน
เอามาค่ะ How long you ขายปลาร้า now?
อ่า in from now so sorry sin until uh sin mama mama forgot what the year but until now like six year like that yeah five six year like that อ่า
ใช่ใช่จริงๆอ่ะ
six year like that
อันนี้เก่าสิ
อืมนานไงนานแล้ว
อันนี้มันเก่ามันกินไม่ได
อืม ไม่ไม่ใช่คือมาม่าน่ะขายมานานแล้วแต่ปลาร้าเนี่ย
้ ใช่แต่ว่าอันนี้ก็อันนี้
ใช่ปลาร้ามันแค่หนึ่งปี ผลิตหนึ่งปี
แต่ว่ามันมา
ครั้งละหนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งปี
อันนี้อันนี้เขาทำอีกทีได้ไหม
ใช่ค่ะก็หนึ่งปีแล้วก็ทำอีกทีหนึ่งหนึ่งปีก็ทำอีกทีหนึ่งไงคะ
อันนี้เราทำอีกได้เหรอ
ค่ะ
สุดยอด
หมดอายุก็หนึ่งปีหนึ่งปีไง อันนี้หมดอายุแม่ก็กินดิ
เออ
ของมาม่าเนาะมาม่าก็กินเลย
มามาเรากิน six เหมือนห้า six year อืม
มันแสบอ่ะอืม ไม่ใช่ค่ะหมายถึง from the beginning since mama start
อืม นั่นแหละ
โอเค
เราก็ได้
until pet ten day now for like six year like that
เดียน เราก็กินอ่ะ
อืม ก็กินยังไงมันอร่อยมันขาดปลาร้าไม่ได้ไงอยู่สวีเดนกินไหมล่ะ อยู่สวีเดนแม่สั่งเอาปลาร้าให้พี่ตาพี่โบส่งปลาร้าไปให้ใช่ไหมที่ปลาร้าเราอ่ะของเราเองใช่เปล่าคะทั้งขนมจีนทั้งปลาร้าใช่ป่ะ
อืมทุกอย่าง
เออ ทุกอย่างมีอะไรบ้าง
โกโก้คาเฟ่
อืม คออะไรอีก
อ๋อมามา
อืม
ที่ ที่มาม่าขาย
อืม
เป็น I forgot มาม่าก็เคยขายอันนั้นน่ะบีร่มสบู่ใช่เหรอใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะใช่
แอมบีร่ม
มีสบู่ก็มีคอลลาเจนก็มีดีท็อกก็มีไฟเบอร์ก็มี ตอนนี้มามาเปลี่ยนดีท็อกเปลี่ยนจากดีท็อกมาเป็นไฟเบอร์
โอ้
โอเคนะคะแล้วก็คอลลาเจน
โอเคแอมแล้วเราก็มี กาแฟ
อ่า
เอ็นนี่
อืมไปเอาเดินเบามาเร็วๆเดินเบามา
เรื่องเอ็นนี่เอสนี่
อืม
แล้วก็โกโก้ บีร่มอะไรอันนั้นสบู่แล้วก็มีโกแอมคอลลาเจน
อืม อ่ะ คอลลาเจนเดี๋ยวกำลังออกใหม่มาเดี๋ยวกำลังมาอ่ะ
ไม่คอลลาเจนอันนั้นอ่ะ
มันหมดแล้วอันนี้แม่ทำมันใหม่มาม่าทำใหม่
ใช่ใช่หนูรู้แต่ว่าหนูบอกชื่อแล้วก็มันก็มีอันนั้นน่ะหนูรู้ว่ามัน
อืม ใช่มาม่าทำใหม่คอลลาเจนมาม่าทำใหม่
แล้วมันก็มีกลูต้า
อืม
เสียบ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มี อันนึงอีกที่ติมา แล้วก็มี
ไฟเบอร์
อืม เอสเนี่ย ลมสั้น ทุกอย่าง อืม แล้วก็ปลาร้า แล้วก็ไม่รู้อะไรอีก อืมมาม่ามาม่ารู้ไหมอันนี้อันสีแดงที่มาม่าเคยขาย น้ำสีแดง มันชื่ออะไร
มันก็มีคอลลาเจนกับวิตามินซี
มาม่ามาม่าเคยขายแต่ว่าตอนนี้มาม่าไม่ขายแล้ว
มันมันไม่ใช่ไม่ขายค่ะมันมันเราต้องเปลี่ยน เปลี่ยนเข้าใจป่ะ
น้ำสีแดงอ่ะ
ปรับเปลี่ยนใช่ค่ะปรับเปลี่ยนใหม่ให้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
มาม่าเอาออกแล้วเหรอ
ยังไม่เอาออกค่ะ
แล้วมาชื่ออะไรล่ะ
ก็วิตามินซีไง วิตามินซีไง แม่ไม่ได้เปลี่ยนไปทำอะไรแค่เราปรับปรุงปรับแต่งให้มันดีขึ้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 น อืม
รู้เรื่องแล้ว
อืม วันนี้มีการบ้านไหมคะ
ไม่มี
อย่าโกหกนะ
เอาไม่มีดูดูแค่ในกระเป๋าหนูได้
จริงเหรอ
อืมแต่ว่าอยากไปโชว์แฟนคลับ
อ่ะแค่ไม่ได้โชว์ ต้องทำการบ้านให้เสร็จนะ
เอาหนูยังไม่ได้มี
จริงๆนะคะ
อืม
อืม วันนี้วันนี้หนูพูดภาษาอังกฤษที่ที่คุย story อะไรเมื่อกี้เอาพูดสิจำเรื่องราวที่พูดเมื่อกี้พูด เป็นภาษาอังกฤษดิ อ่ะ Vad pratar du om ล่ะ
อะไร
หนูพูดเป็นภาษาอังกฤษที่โยง story สิเมื่อกี้ที่หนูพูดอะแปลเป็นภาษาอังกฤษดิ
Sorry อะไรนะลืม
อืม ที่พูดเรื่องขนมจีนอ่า product มามาอะไรเนี่ยพูดเป็นภาษาอังกฤษดิอ่ะคร่าวๆมาเลยล่างมาเลย story มาเลย เป็นยังไงบ้าง one two three
My mom, she's selling very good อร่อย good stuff. She sell cocoa, coffee, um, bidom like um soap for like um the face, but is it don't is no more, is out of sale now. And then Birom, and then one more I forgot, is purple, and then Esne, and then Ene ใช่ไหม Ene แล้วก็ and then gluta อืม and then พละอืม Oh, and then now she is going to sell her new like vitamin C drink. อร่อยมากๆ One is I think is sweet, and then one is like little bit sour. อร่อย Not too sweet but not too sour but good.
What the new explain thing what explain ที่มาม่าบอกหนูอะ
This one she just sell. This one she just sell also. Also is Esne. This is my mom. Is so this is what she sell. Lomsan is good. If you take it, you, all your if all your all your sweat will come out and it's good and everything is good, very good. And then you will also um I think lose some weight. I don't know about this. Ask my mom. But if you want this, you can go and buy. Oh.
Tja, du, jag, måste, jag, jag ska in och skita nu. Vi får höra sen. <laughs> Hej, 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 hej.
อร่อยมากๆจุ๊บจุ๊บประมาณนั้นบ๊ายบาย I love you.